รสชาติเป็นจั่งใด รสชาติไอติม ไอศกรีมของเนสเล่ ช็อกป๊อป รสช็อกโกแลต 15 บาทนะครับเนี่ย 15 บาท เดี๋ยวจะมี มันมีไอติมที่เป็นรสถั่วดำอยู่นะครับ ถั่วดำกับลอดช่องนะแม่มันนะครับ เขาสิเฮ็ดเป็นสไตล์ไอติม
โบราณ
โบราณนะ มีอยู่ครับ เดี๋ยว เพราะว่าบางสาขามัน เขาบ่เอามาขายนะ มันมีเด้นะครับ บ่ นะครับ บ่มีไอติมมันเฮ็ดไว้หลากหลายรสเด้ครับ ก็สิเลียนแบบไอติมแบบสมัยก่อน ไอ้รสถั่วดำ รสลอดช่อง ทุเรียนก็มี
ทุเรียนเยอะ
ครับ ทุเรียนเดี๋ยวครับ เดี๋ยวซื้อมาให้ เนี่ย นี่มันจะมีหลักๆ พวกไอศกรีมยี่ห้อเนี่ย มันจะมียี่ห้อวอนะครับ ไอศกรีมวอ กับรสชาติแบบหนึ่ง อันนี้ของเนสเล่นะครับ เนสเล่ อันนี้ชื่อหยังเบิ่งดู ชื่อหยัง มันชื่อหยัง อ่านดู อ่านออกบ่วะ
ช็อกโกแลต ช็อกป๊อป
ช็อกป๊อปดิ ครับ ช็อกป๊อปนะครับ หลักๆ จะมีอยู่สองค่ายนี่แหละครับ ก็คือค่ายไอศกรีมวอนะครับ กับไอศกรีมเนสเล่ จะมีพวกครีโม่เหมือนกันนะครับ ครีโม ครีโม่นะครับ ไอศกรีม แล้วก็จะมีพวกเนสกาแฟก็เฮ็ดไอติมบ่ เฮ็ดอยู่ครับ เฮ็ด อาจจะไปจับมือกับเฮ็ดไอติม เฮ็ดรสชาติของเจ้าของมานะครับ โอรีโอเสียก็เฮ็ดไอศกรีมเหมือนกันนะครับ เนี่ยรสชาติบ่คือกันเด้ ไอศกรีมแต่ละบริษัท ช็อกโกแลตคือกันอยู่ นี่ของ
วันนี้บ่เห็นมาขายหรอกวะเนาะ
ครับ บ่ค่อยได้ยินเสียงปานใด มีครับ ไอศกรีมวอก็จะมีรสไอศกรีมอะนะครับ แล้วก็แล่นขายในหมู่บ้านนะครับ แต่ไปเห็นครีโม่มีอยู่ ครีโม่ ช่วงนี้น่าจะขายดี เพราะว่าอากาศร้อนเด้ตอนเนี้ย โอ้ย แซ่บบ่ เป็นไงรสชาติมันบ่ เดี๋ยวจะให้เป็นนักชิมอะ ถ้าไปซื้อไอติมมาให้ชิมว่ารสชาติ แต่ละรสชาติเนี่ยมันแซ่บต่างกันบ่ นั่นน่ะ สองยี่ห้อเนี่ยนะครับ เป็นนักชิมไอศกรีม
ฮ้อน อยากกินหวานๆ เนาะๆ
อยากกินหวาน
มันเย็นจ้ะ
ครับ อันนี้ก็คือของเนสเล่ก็คือช็อกป๊อปบ่เนี่ย ช็อกป๊อปก็คือเป็นรสชาติชนิดของไอศกรีมนะ บริษัทก็คือบริษัทเนสเล่ครับ นี่ เห็นบ่นี่ โอ้ย เอาทั้งเบิด เบิดซะเอา
เดี๋ยว
ที่แต่ว่ามันเหี่ยนะครับ เนี่ย โอ้ย กินเย็นๆ ด้วยติ โอ้ ผู้เฒ่ากับเด็ก
แม่บ่เคยถามกินเธอเลยเด้อ
ผู้เฒ่ากับเด็กน้อยเนี่ยที่คล้ายๆ กันเนี่ย เอากิน โอ้ กินไอติม นี่ครับ เดี๋ยวจะให้เป็นนักชิม ซื้อไอติมมาให้ชิมแล้วก็ให้พรีเซนต์รสชาติเป็นไดแน่มันนะครับ แตกต่างกันบ่นะครับ
ไปไปมันฮ้อนเหรอไป
เดี๋ยวจะปิดคลิปแล้วเนี่ย เดี๋ยวนะครับ อีก 30 วินะครับ คลิปนี้ประมาณ 4 นาทีนะครับ ก็คือคลิปชิมไอศกรีมเนสเล่รสช็อกป๊อปนะครับ เป็นรสช็อกโกแลตนะครับ นะครับ รสช็อกป๊อปเนี่ย รสชาติเป็นได แซ่บบ่
แซ่บ
โอเค แซ่บ เดี๋ยวจะเอาไอศกรีมรสชาติใหม่มาให้ชิม
หากบ่มักดอก
เดี๋ยวติดตามทางช่องนะครับ
นี่หยังก็
ยายนอมเด้อหลานะครับ ช็อกโกแลตเนาะ รสอื่นเนาะ โอเคครับ